ครับมาสวัสดีครับผมพี่หนุ่มนะครับเนาะ ก็มาทักทายกันอีก ช่วงหนึ่งแหละครับอ่า ว่างภารกิจจากงานกะเวลา มีกะทำคลิปนะครับผม การทำคลิปนี่ หลายคนบอกบ่มีเวลานะผมบ่เลือกเวลานะครับ จังหวะใด งานเบาก็ ต้องถ่ายคลิปนะครับนะถ่ายคลิปนะ เพิ่นบอกว่าต้องสร้างวินัยนะ เหมือนเราทำงานอิหยังจักอย่างหนึ่งเนี่ย มีกฎระเบียบมีวินัย การทำคลิปเราก็ต้องมีวินัยกับตัวเองเหมือนกันเนาะถึงเวลาก็ ทำคลิป นำเสนอนะครับ ก็อยู่ใน บริเวณ ศาลาพักนะครับของอารามนะครับ นะ พอดี งานมัน เบาๆหน่อยหนึ่ง <laughs> ก็เลย ถือโอกาสอัดคลิปทักทายพี่น้องเหมือนเดิมนะครับ ก็มืดมากเหมือนกันฝนนะครับ พอดีไป ติดตั้ง ไป ต่อมิเตอร์ ให้เขาเจ้าเสร็จ ก็เลยถือโอกาสมาทักทายกับพี่น้องเหมือนเดิมนะครับ กินข้าวกันแล้วยังเนาะข้าวเที่ยงเด้อครับเด้อ แต่ผมนี่กินแล้วนะครับ ข้าวเที่ยงผมก็บ่ยากนะครับผลไม้แล้วก็ บางทีเต็มที่ก็ อาจสิมีข้าวเหนียว นะนิดหนึ่งนะ เอ่อหรือสิเป็นแต่ส่วนมากสิเป็น ผลไม้นะครับเป็นกล้วย กล้วยไทยๆเรานี่แหละครับนะผมชอบกินกล้วยไทยๆก็คือ น้ำว้านะ กินแล้ว มันรู้สึกดีนะ แต่อย่ากินเกินนี่ล่ะ <laughs> เออนะครับ กล้วยน้ำว้า สุกก็ได้นะครับดิบก็ดีเด้อครับดิบก็ ไปต้มนะต้ม แล้วก็ ปอกเปลือกจักหน่อยหรือว่าปอกบ่ปอกก็ได้นะครับ กินกับเกลือก็ได้หรือว่า กินกับน้ำตาลพอหวานปะแล่มๆนะครับก็ได้ สุขภาพดีเหมือนกันแต่อย่าหวานหลายเด้อล่ะครับอิหยังถ้ามันเยอะเยอะเกินก็บ่ดีเด้อล่ะนะ หวานหลายก็สิ โรคเบาหวานสิถามหาอีกนะ <laughs> นะครับ พอหวานปะแล่มๆนะครับระบบ ท้องไส้มันก็ดีนะครับนะเนี่ยแล้วผมก็กินอยู่อย่างเงี้ยนะครับเนาะกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าสุกบ้าง ดิบก็ต้องไปต้มนะนะครับ บางท่านเพิ่นก็ กำลังแซบข้าวเนาะบ่ายแล้วมั้งนี่ผมว่านะผู้ลางคนก็กินข้าวบ่ายแล้วล่ะนะ แต่ว่าข้าวยามมื้อวันนี่ก็บ่ปานใดดอกครับ แนะนำให้เป็นผลไม้เด้อถ้าเป็นไปได้นะผลไม้หรืออาจสิ มี ข้าวสวยบ้างนิดหน่อยนะแต่อย่าเยอะอย่าเยอะหลาย ยิ่งยาม ก่อนสินอนน่ะยิ่งหลายบ่ดีเลยนะครับ อ่า หลายบ่ดีเลยเพราะว่าเรานอนเดะเราบ่ได้ใช้พลังงานเดะ ถ้าเป็นพวกผักหรือว่าพวกผลไม้ที่บ่มีรสหวานเกินไปนี่สิดีนะครับดีต่อสุขภาพ เนาะ อาจสิมีเสียงนกเสียงหยังแหน่ล่ะครับนะเพราะว่าเป็นสถานที่ เอ่อวัดวาอารามนะครับเนาะ ก็ ถือโอกาสแวะมา มาพัก นะหลบฝนด้วยนะหลบฝนด้วย แล้วก็ รอ ทางต้นสังกัด นะ ส่งงานมาให้ไปต่อไฟนะครับ ฟ้าฝนมันบ่ค่อยดีด้วยนะครับเนาะก็เลยก็ดีเหมือนกันดีไปอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ ทำงานกับฟ้ากับฝนในระบบ ที่มีไฟฟ้ามาเกี่ยวข้องนี่ค่อนข้างอันตรายนะครับเนาะ แต่ว่าก็ก็ผ่านมาได้ แต่ว่าก็ค่อนข้างอันตรายนะ นะครับ ต้อง มี ทักษะเฉพาะตัวนะครับบางที ผู้เพิ่นรู้เพิ่นสอนมาก็ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งเราก็ต้องมีไหวพริบทักษะ การเรียนรู้เฉพาะตัวเหมือนกัน อ่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเด้อทุกท่านฟ้าฝนชลทานก็มากันเยอะในช่วงนี้ยังยังบ่หมดนะครับ ผมฟังข่าวเมื่อเช้านี่ก็ว่าตกทั่วไทยนะนะ ดูแลสุขภาพหน่อยหนึ่งบ่น้อยถ้าดูแลหลายๆเลยล่ะนะครับเพราะสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญอยู่ดีสบายสวัสดีครับ